เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tjz ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามหาหีบสมบัติทั้งหมดของแมพ Simulanka ในช่วงสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือช่วงที่ สาม นั่นเองนะครับผม โดยวันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดกี่กล่องเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเลยนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆมาโฟกัสกันที่ทีมก่อน ทีมผมแนะนำให้ใช้เป็นทีมลมเหมือนเดิมนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเริ่มวิ่งเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆ pause คลิปหยุดดูในแต่ละช่วงว่าผมจะขึ้น map ไว้แบบไหนนะ เพื่อนๆจะได้วิ่งตามแบบไม่งงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆนะฝากกดแชร์กันด้วย แล้วเราก็ไปลุยกันได้เลยครับ โอเค จุดแรกให้เพื่อนๆ warp มาอย่างตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนๆ warp มาแล้วให้เพื่อนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ ตรงนี้ แล้วก็ไปได้เลย จึ๊บ นี่เพื่อนๆจะมาเจอแท่งไม้อันนี้นะ จังกาอันนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆน่ะดัง ให้เพื่อนๆดึงไม้อันนี้ โอเค แล้วก็มาดึงอันนี้ อ่า แล้วก็ปีนขึ้นไป ชึบ โอเค ตรงนี้จุดแรกเพื่อนๆก็จะเก็บได้นะครับ อ่ะ ทีนี้ให้เพื่อนๆปีนออกไปนะ ชึบ ทีนี้เมื่อเราปีนออกมาแล้วนะ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปข้างหลังก่อนนะครับ ข้างบนนี้นะ เพราะว่าข้างในนี้นะครับ ทางด้านหลังเนี่ยมันจะมีอยู่แค่จุดเดียวนะ เราไปทำให้จบเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้ไปทางอื่นนะครับ นี่ตรงนี้เราจะต้องผ่าน quest กันอยู่แล้วนะครับ นี่เอาอันนี้มาใส่กับตรงนี้ มันก็จะระเบิดนะ ชึบ ทีนี้มาเข้ามาในห้องนี้ให้เพื่อนๆดึงอันนี้ออกมา แล้วก็มาใส่กับตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ต้องจุดไฟ อ่า เพียงแค่นี้เขาก็จะฟื้นขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะ ทีนี้ให้เพื่อนวาร์ปออกมาอีกหนึ่งครั้งนะ เราจะไล่ไปแบบนี้ ให้เพื่อนๆเล็งไปทางทิศเหนือ เราก็กระโดดไปได้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาตรงนี้ แล้วก็นั่งนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็นั่งฟังจนจบแล้วนะครับ เราก็จะปลดล็อกแล้ว ทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับ หันหน้ามาทางทิศตะวันตก เราจะไปกันต่อเลยนะ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาช่วยเขาได้เลย ตรงนี้จะง่ายนิดหนึ่งนะ เก็บได้เลยครับ จุดถัดไป ฝั่งตรงข้ามนี้นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เขียวเขียวฟ้าแล้วก็แดงนะครับผม ทีนี้เมื่อเราเก็บอันนี้เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนวิ่งอ้อม นี่ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งจุดนะ จบ เคลียร์ได้เลย ทีนี้อันที่สามให้เพื่อนต่อเป็นหมาป่านะครับ อันแรกก็เป็นกระต่ายนะ โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อเราแข่งตรงนี้เสร็จนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนหันหน้ามาทางทิศตะวันตกนะครับ นี่จะมีท่อลงไปนะ เราก็ลงไปได้เลย อ่า ทีนี้เมื่อลงมาแล้ว เราก็จะมาเจอกับน้องนะ เราก็เคลียร์ได้เลยครับ นี่ให้น้องดันอันนี้ขึ้นมา ดันระเบิดนะ แล้วเราก็เอาระเบิดมาติดตรงนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เมื่อเราเข้ามาข้างในเราก็จัดการได้เลยครับ แล้วเราก็มาคุยกับเขานะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อเราเก็บเสร็จแล้วให้เพื่อนวิ่งออกมา อ่ะ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาตรงจุดนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอาตัวลมนะ โอเค เราก็จะเรียกลมขึ้นมาแล้ว เราก็บินข้ามไปครับ ข้ามเสร็จปุ๊บ นี่กล่องก็ปลดล็อกแล้วนะ ทีนี้ให้เพื่อนๆมองไปทางทิศเหนือนะ แล้วเราก็ไปได้เลยครับ
風の流れる方へ。
เมื่อเพื่อนๆมาถึง เราก็เขี่ยตรงนี้ได้เลยนะ ให้เพื่อนๆเก็บใบพัดอันนี้มานะครับ แล้วก็มาติดตั้งตรงนี้นะ โดยใบพัดจะอยู่ตรงนี้
いざ。と。
นี่ อันที่หนึ่งนะ มาติดได้เลย อันที่สอง
行こう。
จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะ อ่ะ เมื่อเราเคลียร์เสร็จเรียบร้อย เราก็ได้ใบพัดกลับมาแล้ว กังหันลม กังหันลม <laughs> เออ มันเรียกว่ากังหันลมนะ ทีนี้เมื่อเราเก็บอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เอาอันนี้มาไว้ใช่ไหม มันก็จะเหลือแค่หนึ่งอันนะ ให้เพื่อนๆมาทางหลังบ้านทางนี้นะครับ นี่ โอเค แล้วก็เอามาเลย อ่ะ ทีนี้เมื่อเราเสร็จแล้ว นี่ เราก็จะปลดล็อกกันนะ
予想外のことというのは。
ทีนี้เมื่อเราปลดล็อกนะครับ เราก็บินขึ้นไปได้เลยนะ นี่ อันนี้เป็นของแถมนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่ะแล้วเก็บได้เลย นี่มีน้องตัวตุ่นด้วย กระโดดมาข้างหลังต่อเลย ชึบ ทีนี้เราเอาสีเหลืองกลับคืนที่นะครับ เพื่อนๆ โอเค แล้วก็เอาสีฟ้าบนต้นไม้กลับคืนที่ฝั่งนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ
悪くない収穫。
ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆวับกลับมายังที่เดิมนะ ตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนวับมาแล้วเพื่อนๆออกไปทางทิศตะวันออกนะครับ ตรงเมื่อกี้ที่เรานั่งนะ เนี่ย แล้วก็กระโดดไปได้เลยครับ จึ๊บ เมื่อเรามาถึงหินตรงนี้นะครับ เราก็ขุดได้เลย เราก็จะเจอแล้วนะครับ หนึ่งกล่องนะ ทีนี้ให้เพื่อนๆกลับไปนะครับ ตรงนี้ กระโดดไปเลย จึ๊บ อ่ะ แค่นี้เราก็จะกลับมาถึงตรงนี้นะ ทีนี้เมื่อเพื่อนๆมาถึงนะครับ เพื่อนๆเอาสีฟ้าข้างล่างนี้นะ หยิบขึ้นมาครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกลับหลังหันขึ้นไปข้างบนนี้นะ นี่ เราก็จะมาเจอคนนอนอยู่ตรงนี้ พอเรามาถึงตรงนี้ให้เพื่อนมาคุยกับตรงนี้นะ นี่น้องตัวตุ่นตรงนี้นะครับ น้องดิกด้า จนฝ่าน้องจะเอาระเบิดมาให้เรานะครับ
捕まえた。
คุยกับน้อง นี่น้องก็จะระเบิดมาให้เราแล้ว แล้วก็เอามาติดตั้งได้เลยครับ เรียบร้อย เพียงนี้เราก็ได้กล่องแล้วนะ ทีนี้เมื่อเราได้กล่องนะครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเนี่ย วิ่งอ้อมมาข้างหลังตรงนี้นะ นี่ แล้วก็กระโดดขึ้นไปได้เลย เชื่อม แล้วก็เจอกล่องแล้ว ทีนี้ให้เพื่อนๆกลับไปนะครับ
情報提供者から知らせがあったわ。
นี่ ตรงนี้เลย
うん。
แล้วเพื่อนๆก็ล่อนลงไปข้างล่างนะ
どうやらまた新たな変数が現れたようね。
ทีนี้เมื่อเรามาข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าสีเนี่ยมันกระจายออกจากกันนะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาสีกลับมานะ สีฟ้า โอเค แล้วก็สีฟ้า นี่ อ่ะ ทีนี้น้องก็จะเดินไปได้แล้วนะ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องกลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะ ชึบ นี่ ตรงนี้ แล้วก็มาเคลียร์พัซเซิลตรงนี้ได้เลยครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆขึ้นไปข้างบนนะครับ ปีนขึ้นไปเลยนะ ปึ๊บ ไปให้สุดเลย นี่เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราจะต้องต่อเศษชิ้นส่วนตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆหาสี่เหลี่ยมมาก่อน นี่นะครับ สี่เหลี่ยมนะ แล้วเพื่อนก็เอามาต่อได้เลย ชึบ อ่ะ แล้วต่อไปก็สามเหลี่ยม อ่ะ เรียบร้อยนะครับ
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのね。
ทีนี้เมื่ออันนี้เสร็จให้เพื่อนกลับหลังหันไปทางทิศตะวันตกนะ ตรงนี้จะมีหนึ่งจุดนะครับ
それ。よし。
แล้วก็จัดการได้เลย
かかれ。
อ่ะ ทีนี้ให้เพื่อนๆไปหาสีฟ้านะ นี่สีฟ้าจะอยู่ด้านหลังนะครับ เก็บปากก่อน <laughs> นี่ อันนี้สีฟ้าเราก็มาใส่ได้เลยครับ แล้วก็เอาสีเหลืองไปใส่ตรงนี้ นี่ ตรงช่องปลานะ แล้วก็สีแดง สีแดงเอากลับที่นะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ เรียบร้อย เราก็จะได้หนึ่งกล่องละ เพียงเท่านี้กล่องข้างบนก็จะถูกปลดล็อกกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้เคลียร์กล่องข้างบนแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆลุยต่อได้เลย ทีนี้ให้เพื่อนกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ต่อได้เลยครับผม ขณะนี้นะ กระโดดข้ามไม้ไปได้เลยครับ นี่ ทีนี้ให้เพื่อนๆหาสีเขียว นี่ อันนี้นะครับ แล้วก็มาต่อฝั่งนี้ ให้เป็นวงกลมนะครับผม นี่ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆ
というのは楽しいもの。
ออกมาทางนี้ ทางทิศตะวันออกนะ แล้วก็กระโดดไปได้เลย ต้องกระโดดกลับก่อนนะครับ เพราะว่ามันผิดด้านนะ โอเคได้แล้ว อันนี้เราต้องต่อเป็นรูปหัวใจนะครับเพื่อนๆ นู่น สีแดงอยู่ฝั่งนู้น ชึบ แล้วก็เอาสีแดงสามเหลี่ยมตรงนี้
そのように私の瞳をじっと見
โอเค เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ให้เพื่อนๆวาร์ปกลับมานะครับ ตรงจุดเดิมนะ ให้เพื่อนๆกลับมาหาน้องตุ่นตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็มาคุยกับน้องได้เลย แล้วน้องก็จะกลับไปแล้ว เมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนกำลังหัน ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นสามจุดที่เราทำไว้เมื่อกี้นะ อ่ะ ทีนี้น้องก็กลับมาครบสามตัวแล้วนะ เราก็จะได้หีบสมบัติแล้วนะครับ
悪くない収穫だね。
ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกระโดดไปทางนี้เลยนะ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะ นี่ ไปได้เลย เมื่อเพื่อนๆมาถึงตรงนี้เราก็เก็บได้เลยนะครับ บนนี้นะ หลังจากที่เก็บเสร็จแล้วนะครับ
楽しいもの。
ให้เพื่อนๆกระโดดไปเลย ตรงนี้ ชึบ โอ๊ย โอเค เรียบร้อยนะครับ <laughs> เฮ้ย ผมตายเฉยเลยเมื่อกี้ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปกันต่อนะ ให้เพื่อนๆกระโดดไปเลย เมื่อเรามาถึงเราก็จัดการกับแก๊งคีกี้ได้เลยครับ ทีนี้เมื่อเราจัดการเสร็จเราก็จะเจอกับหีบสมบัตินะครับ แล้วก็เก็บได้เลยนะ ทีนี้ให้เพื่อนหันหน้ามาทางทิศเหนือตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดลงมาได้เลย ชึบ ตรงนี้ให้เพื่อนๆปลดลงอันนี้ลงมานะ สีฟ้า ชึบ แล้วก็สีเหลืองกลับมา สีแดง แล้วก็สีแดงอีกอันหนึ่งจะถูกซ่อนอยู่ข้างหลังนี้นะ แล้วก็เอากลับมาใส่ได้เลยครับ เรียบร้อยตรงนี้กล่องก็ออกแล้วนะ ทีนี้ให้เพื่อนๆหันหน้าไปทางทิศเหนือนะ แล้วก็ไปต่อกันได้เลยครับ นี่ตรงนี้จะมีระเบิดนะ แล้วก็ย้ายที่ติดตั้งได้เลยครับ โอเค เมื่อเราระเบิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปได้เลยนะ นี่ ตรงนี้เราก็จะเจอกล่องแล้ว
宝とは旅の醍醐味でござろう。
ทีนี้ให้เพื่อนๆวิ่งกลับออกมานะครับ
いざ。
แล้วก็ปีนกลับขึ้นไปนะ ตรงนี้ อ่ะ เพื่อนๆจะเจอน้องอยู่ตรงนี้สองตัวนะ ให้เพื่อนๆมาคุยได้เลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนวิ่งอ้อมไปข้างหลังนะครับ ทางนี้
行こう。
ทางทิศใต้นะครับ มาทางนี้ได้เลย อ่า แล้วเราก็จะเข้าไปทางข้างใต้แล้ว นี่ตรงนี้ ครับ แล้วเราก็จุดไฟ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนหันหน้าไปทางทิศเหนืออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปนะ
風の行く先を。
อ่ะ แล้วเราก็หันหน้าไปทางทิศเหนือไปได้เลย ปึ๊บ นี่ เราก็จัดการกับแก๊งกีกี้ได้เลยครับ
行こう。
ทีนี้เราเจอน้องอยู่ในกรงคนหนึ่งนะ เราก็ช่วยน้องออกมาครับ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ไปได้เลย นี่ จะมีหลังคา จะ หลังคา จะมีเศษอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆก็เอามาประกอบแบบนี้ นี่แบบต้นแบบอันนี้นะครับ
宝とは旅の醍醐味でござろう。
ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนแข่ง challenge อันนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับทีนี้เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ
天地の恵み、
เราจะกลับมาสู่ในส่วนแรกนะครับ
雨降る風の中。
เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เราจะดูกันตรงจุดนี้ก่อนนะ
ござる。
นี่ตรงนี้เราก็จัดการได้เลยครับ
悪くない習
เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนหันหน้าไปทางทิศเหนือนะ ตรงนี้ก็จะมี challenge อยู่นะครับ เราก็จัดการได้เลยนะ โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนกระโดดลงมานะ นี่ข้างล่างนี้นะครับ เราจะเริ่มเคลียร์จากข้างล่างนี้ก่อนนะ สีเหลือง อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาจุดตรงนี้นะครับ อ่า จุดไฟอันนี้ แล้วเราก็เอาสีน้ำตาลเข้มมาใส่อันนี้ สีไหม้นะ เราเรียกสีไหม้ไหม <laughs> แล้วก็เอาสีเนี้ย เนี่ย มาใส่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้ยังบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องลงไปข้างล่างกันนะ นี่ ให้เพื่อนมาตรงนี้ได้เลย ชึบ นี่ แล้วก็สีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ เอามาติดตรงนี้ เอาสีเขียวมา วางไว้ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กระโดดลงไปทางข้างล่างนี้นะครับ นี่ ชั้นที่สองนะ ชึบ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เพื่อนมาตรงจุดนี้ก่อนนะครับ เราจะมาเคลียร์ตรงบริเวณตรงจุดนี้ก่อนนะ ให้เพื่อนเอาระเบิดมาติดตั้งนะครับ ที่ตรงนี้ เรียบร้อย ตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้เราต้องไปตามหาพัดลมนะครับ เพื่อนให้เพื่อนวิ่งกลับหลังนะ นี่ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ โรยตัวลงมาได้เลย ชึบ นี่ ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนเอาระเบิดมา ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วเพื่อนๆก็เข้ามาได้เลยครับ นี่เราก็จะมาเจอแล้วนะ อันนี้ก็ตั้งระเบิดล่วงหน้าไว้ได้เลยครับ ทีนี้เมื่อเราระเบิดตรงนี้เสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆปีนออกมา หยิบพัดลมออกมานะครับ นี่ เราก็เอาพัดลมมาติดตั้งในนี้ กังหันลมนะ โอเค เรียบร้อย จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นแล้วนะครับ เราก็ปลดล็อกละ ทีนี้เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนกลับขึ้นมา แล้วก็มาปีนออกตรงนี้ ชึบ อ่า เรียบร้อย นี่ตรงรอยเท้ามังกรตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนมากดขุดได้เลย แล้วก็จะได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับ เราเราก็กดสัมผัสได้เลย มันก็จะพาเราไปตรงนู้น โอเค ชึบ เราก็ตามมาได้เลยนะ นี่อยู่ตรงนี้ครับผม กดสัมผัสได้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆวาร์ปกลับมานะครับ หรือว่าถ้าใครเปิดวาร์ปตรงนี้ไว้แล้วก็สามารถวาร์ปมาได้เลยนะ แต่เดี๋ยวผมจะวิ่งมาตรงนี้นะครับ เผื่อว่าใครไม่มีวาร์ปนะ ทีนี้เมื่อมาถึงให้เพื่อนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ แล้วก็ไปได้เลย ชึบ เมื่อเรามาถึงตรงนี้เราก็จะเจอแล้วนะ หนึ่งกล่อง เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เพื่อนๆ ขึ้นไป
いざ。
ชึบ อ่ะ นี่ตรงนี้ก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะไม่มีนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำ quest พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะได้กล่องใหญ่มาอีกหนึ่งกล่องนะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆลงมา ชึบ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้จะมีลมอยู่ใช่ไหมอ่ะ ให้เพื่อนๆกลับหลังหัน ตรงนี้
それ。
แล้วก็วนกลับไป ชึบ
風の流れる方へ。
นี่ ให้เพื่อนๆมาเข้าจากทางด้านนี้นะครับ อ่า นี่ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะเก็บได้แล้ว
宝とは旅の醍醐味でござろう。
ครบแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนวาร์ปกลับมานะ เมื่อเพื่อนๆวาร์ปกลับมานะครับ ให้โฟกัสไปทางข้างหน้านี้ วิ่งขึ้นไปได้เลย สามกล่องสุดท้ายตรงนี้เพื่อนๆจะต้องผ่าน quest พื้นที่นะครับ เป็น quest หลักของที่นี่เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
風の流れる方へ。
ถามว่าถ้าเพื่อนๆไม่ทำ quest มีโอกาสได้หีบสมบัติไหม ผมแนะนำให้ทำครับผม <laughs> เพราะว่าที่สุดท้ายมันเป็นที่แห่งความทรงจำนะครับ ผมจะไม่ spoil นะ เพื่อนๆก็ไปทำ quest เอานะครับ นี่ แล้วก็แข่ง challenge ตรงนี้ก่อน หนึ่งจุดนะครับโอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ
宝とは旅の醍醐味でござろう。
ทีนี้เราก็จะเดินทางไปเกาะสุดท้ายได้แล้ว เรียบร้อย ทีนี้ตรงกล่องนี้นะครับ นี่จะอยู่ข้างหลังรูปปั้นนี้นะ กล่องแรกเลย ชึบ แล้วเพื่อนๆจะได้
宝とは旅の醍醐味だ。
quest นะครับ ให้เดินทางมาตรงนี้ นี่ ตรงรูปปั้นฝั่งขวานะ เมื่อเพื่อนๆทำ quest เสร็จแล้ว เพื่อนๆจะได้เชือกอันนี้ เขาก็จะให้เราโยงไปแบบนี้นะ เราก็จะเห็นเหมือนออร่าของเมืองนัดลานด้วยนะครับ นู่น อดใจไม่ไหว นัดลานหรือว่านัดแลน <laughs> อ่ะทีนี้เมื่อมาถึงช่วงพักนะครับ ตรงระหว่างกลางนะ เขาก็จะให้เราเก็บแล้ว
予想外のことというのは楽しいもの。
นี่ เราก็ล่อนกลับได้เลย ทีนี้ตรงกล่องสุดท้ายนะครับ จะอยู่ในตำแหน่งฝั่งตรงข้าม กับตรงที่ผมยืนนะ ตรงนี้ เพียงแค่เพื่อนๆทำ quest ยังไงก็เจอแน่นอนครับผม เราก็จะได้ไปดูห้องนั้นด้วยตัวเองด้วยนะครับ เอาละครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะสำหรับการฟาร์มกล่องทั้งหมดนะครับ ใน แมพ Simulanka นะ ครบทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ดูครบมาทั้งหมด สาม อี พี นะ แล้วถ้าตอนหน้ามีอะไรอัปเดตผมก็จะรีบทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บๆ